ค่ะตัวต่อมา ที่สำคัญเราเป็นเอเจนซี่ใช่ไหมคะใครเป็นเอเจนซี่จะรู้ว่าที่เอเจนซี่ของเราเราต้องใช้แก้วน้ำแล้วก็มีคนมากมายเข้ามา ดื่มน้ำดื่มกาแฟที่เอเจนซี่เราใช่ไหมคะแล้วทีนี้ในยุคตอนนี้ก็คือโควิด -19 ก็จะติดต่อกันทาง สารคัดหลั่งน้ำลายหรือว่าไอจามใช่ไหมคะตอนนี้เราก็ เอเจนซี่เราก็ต้องป้องกันด้วยการล้างแก้วกาแฟแก้วน้ำของเราเราไม่ได้ ว่าทุกท่านว่าใครเป็นโรคโควิดหรือว่ามีเชื้อมีอะไรนะคะแต่คือเราสามารถป้องกันเราแล้วก็ป้องกันความสะอาดแล้วก็ดูแลความสะอาดของลูกค้าของเราที่เดินทางเข้ามาภายในเอเจนซี่หรือว่าภายในบ้านของเราหรือว่าคนในบ้านของเราเองนะคะให้ ค่ะ นั่นแหละค่ะก็คือ ทำให้เราห่างไกลไวรัสโควิดนะคะตัวนี้ที่จะพูดถึงก็คือน้ำยาล้างจานน้ำยาล้างจานของเราสกัดจากพืชธรรมชาตินะคะสามารถขวดนี้1ลิตรสามารถไปผสมอันนี้เป็นสูตรเข้มข้นนะคะทุกท่านเป็นสูตรเข้มข้นสามารถไปผสมได้อีก 8-10 ขวดลิตรนะคะ 8-10 ลิตรนะคะ1ฝาต่อน้ำ1ลิตรแล้วแต่ว่าจานของเราหรือว่าภาชนะที่เราใช้มันจะมีความสกปรกมากสกปรกน้อยเราสามารถตักเอาได้เลยนะคะแต่น้ำยาล้างจานของเราสามารถกำจัดเชื้อแบคทีเรียที่มันอยู่บนตกค้างบนจานช้อนแก้วน้ำของเราได้ดีนะคะและที่สำคัญไม่มีสารตกค้างไม่ทำให้เราเป็นมะเร็งลำไส้นะคะเพราะว่าสกัดจากพืชธรรมชาติขวดนี้ราคา206 บาทถ้าเราไปผสม 8-10 ขวดนะคะ 8-10 ลิตรตกลิตรละแค่ประมาณ20 บาทเองนะทุกคน20 บาทแต่เราจะได้ใช้ของที่มีคุณภาพของที่มีคุณภาพแล้วก็ของดีที่สำคัญในยุคนี้มันจะทำให้เราห่างไกลโรคไวรัสได้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะจงบอกต่อคนที่ทุกท่านรัก โอเคค่ะบอกต่อคนที่ทุกท่านรัก นะคะและที่สำคัญทุกท่านต้องปลอดภัยเมื่อเดินทางเข้ามาหาเราที่เอเจนซี่อย่างเราไปเอเจนซี่อย่างนี้ใช่ไหมคะตอนนี้เราก็ป้องกันแล้วก็หลีกเลี่ยงนะคะก็คือเราก็จะล้างแก้วของเราด้วยน้ำยาล้างจานซึ่งน้ำยาล้างจานของเราก็จะกำจัดคราบสกปรกคราบแบคทีเรียที่ตกค้างอยู่ในจานช้อนหรือว่าแก้วน้ำของเราได้ดีและที่สำคัญไม่ทำให้มีสารตกค้าง เข้าไปสู่ร่างกายของเราได้นะคะไม่ทำให้เข้าไปสู่ร่างกายของเรานะคะโอเคผ่านไปก็คือน้ำยาล้างจาน ใครมีใช้นะพี่นาเปลี่ยนหรือยังน้ำยาล้างจานอ่ะเปลี่ยนหรือยังคะ เปลี่ยนหรือยังถ้ายังไม่เปลี่ยนเปลี่ยนได้เลยนะเปลี่ยนได้เลยนะ ต่อมาค่ะแม่บ้านยุคโควิดกักตัวอยู่บ้านงานบ้านก็ต้องมาที่สำคัญเราก็ต้องถูบ้านใช่ไหมคะเขาบอกว่านะคะเชื้อไวรัสโควิดเนี่ยจะอยู่บนพื้น หรือเกาะตามที่ต่างๆอยู่ประมาณหลายวันหลายวันนะคะก่อนที่มันจะสลายหายตัวไปได้มันก็หลายวันแต่เราต้องกำจัดมันเพราะเราจะไม่เป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะเราจะไม่เป็นกลุ่มเสี่ยงและที่สำคัญตัวต่อมาที่จะพูดถึงก็คือน้ำยาถูพื้นน้ำยาถูพื้นน้ำยาถูพื้นนะคะ วันนี้สวยก็มาขายน้ำยาถูพื้นได้ อ๋อพี่นาใช้สามีล้างแหมนั่นแหละใครบอก พูดถูกใจค่ะอันนี้น้ำยาถูพื้นของเรานะคะน้ำยาถูพื้นของเราสามารถกำจัดเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียที่เกาะอยู่ตามพื้นผนังของเราได้ดีนะคะสองตัวนี้เลย พูดพร้อมกันเนาะ อันนี้ก็คือน้ำยาล้างโถสุขภัณฑ์นะคะ ห้องน้ำเหมือนเป็นห้องน้ำนะคะ ถ้าเป็นห้องน้ำสาธารณะ มันความสกปรกมันเทียบเท่าถังขยะได้เลยนะคะ เพราะว่ามันหลากหลายคนใช้ใช่ไหมคะ ความสกปรกต่างๆ ก็จะอยู่ในห้องน้ำเราจะกำจัดเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ในห้องน้ำหรือว่าในพื้นบ้านของเราได้ดี เราก็ต้องใช้ของที่สามารถสินค้าที่สามารถกำจัดเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียเราได้ดีใช่ไหมคะ อย่างตัวนี้นะคะ อันนี้ก็คือน้ำยาล้างห้องน้ำน้ำยาล้างน้ำยาสุขภัณฑ์นะคะทำความสะอาดสุขภัณฑ์ อันนี้เขาบอกว่า สามารถกำจัดเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรีย <laughs> กำจัดเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียบนพื้นต่างๆได้ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นกระเบื้องพื้นห้องน้ำหรือสถานที่ที่เราต้องการทำความสะอาดทุกคน เราสามารถผสมอันนี้แล้วก็เอาฟ็อกซี่ไปฉีดทำความสะอาดได้นะคะ เพราะว่าสองตัวนี้มันมีหน้าที่ทำความสะอาดแล้วก็ชำระล้างเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียของเรานะคะ ได้ดีนะคะ เราสามารถใช้ได้เลยสองตัวนี้นะคะ อันนี้น้ำยาล้างห้องน้ำอันนี้น้ำยาถูพื้นนี่ค่ะ ถูกและดีนะ ถูกและดี เอาผสมได้10 ลิตรนะคะขวดนี้1 ลิตรนะ อย่างละลิตรนะคะ อันนี้ มาคู่ห่างไกลไวรัสเช่นกันนะคะ สินค้าของเราถ้าเรา